ตอกมานี้
โดย
ตอกมานี้บ่ให้มันสาดเข้าไปเด้
โดย
แม่นแล้ววะ
โดยเปียกหมด
อ่า โดยเพราะว่าทั้งนี้เนี่ยว่าเฮ็ดตู้กับเขาคันเฮ็ดประตูออกมาทางนี้มันก็บ่ได้คือเก่าพี่น้อง
โดย
แม่นบ่ล่ะเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ด
โดย
เฮ็ดกระเทิบมาฝั่งนี้เนาะแม่เนาะ
โดยเอามันจะซื้อเป็นเย็นนะ
โดยเฮ็ดกระเทิบออกมาสิเฮ็ดกระเทิบออกมาสิพี่น้องเอ้ย
ฝนตกบ่เว้นนี่ป้อแห้งขนาดจนว่าพอยาวจนว่าเขาไปลบน้ำ
เออ
ลบพุ่นละไฟ
แห้ง
โดยโดย
ห่ออยู่ในพุ่นละ
ขนาด
มุกปลานะอุ่นนี่แล้วลูกเด้อ
โดย
โดย
โดยมุกปลาอุ่นน้ำลุงซื้ออันว่าอ้าวเนาะพี่น้องเนาะเปิดคลิปมาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าเดินของน้องสมโอน้องหลอดพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกมาน้ำขังน้ำอ่างคันยังฮอดหน้าฝนมานี่มันสิปะโทพุ่นบ่พี่น้องเลี้ยงปลาน้อยได้พุ่นเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคันมีเงินมีทองก็ยังว่าพอได้อันว่าสร้างดินมาถมมันหาบ้านหน้าซองให้ทางอีหลาสมโอน้องหลอดเฮาพี่น้องเนาะฮู้ว่าหม่องใดน้ำคงน้ำขังเฮาก็มาถมไว้ด้วยพี่น้องมันก็สิดีอีกเด้เนาะพี่เนาะอันนี้มันเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยโอ้เตอขนาดว่าฝนแค่ตกมือเดียวได้นี่คันตกหลายมือแห้งสินักหนาสาหัสกว่านี้พี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก่อนไหนลุงก็ต้องกราบสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องระหว่างในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมช่วงค่ำๆแรงๆลงมาแต่เซโปนยังบ่ได้แวะเฮือนแวะซ่านซ้ำพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็นี่แหละเนาะพี่น้องลุงก็แวะมาหาทางหาเฮือนน้องปูปาวาสนาอือเพ่นเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าไปเจรจาหรือพูดคุยกันกับทีมงานพ่อตาเรื่องอันใส่บานประตงประตูบานวงกงวงกบพี่น้องเอ้ยทางนี้หาแต่แห้งน้อยๆนึงนั่นนี่ป๊อดโตมันคือเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
ฝนตก
ฮอดยามนั้นคือสิอยู่ได้อยู่บ่ล่ะล่ะโดยเอ้าสบายดีเด้อลูกเอ้ยโดย
สบายดี คิดฮอดพ่ออยู่เห็นพ่อมา
จม
คิดฮอดบ่
จม
โดย
จมโอ้ยเอาลูกหลาน
อัน
พ่อมาก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากอยู่เซโปนบ่ได้มีหยังจักอย่าง
โดย
จักสิเอาหยังแล้วมาฝากเฮาก็ได้บ่มีแนวมาฝากเนาะป้าแล่นมาเลยได้แม่เอ้ยนี่เฮาก็ได้
โดย
เป็นในแห้งอยู่ว่าฝนน่ะ
แห้งจนหัวอีก
หัวอยู่บ่
โดย
หัวอยู่ใช่แม่นั่นน่ะ
โอ้ยหัวหัวอยู่เจ้นี่แน่
ในเพื่อน
ฮะ
เฮียเฮีย
อยู่เจ้นี่แน่อยู่เจ้คนแน่บัดนี้
มันหัวมันหัวแบบมันหัวแต่มันหัวสังกะสีบ่
โดย
ตั้งไปซื้อ
อ่าหม่องลบมันนี่บ่แม่
โดยนี่หมองแจตัว
เอาหม่องลบแจนี่บ่
โดย
เออจะบ่ได้หัวแห้งปานใดละวะ
แห้งหลายเติบแล้ว
กระปอดเอา
บ่ หลายเติบอยู่บ่
หลายเติบแล้วตัวนี้ก็หัวดีเด้
เอ อโดยโดยโอ้พอดีแล้วได้กระติกน้ำต้องตรงไม่กินพอดีขนาด <laughs> เออโดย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 เอาเอาเอาพี่น้องอ่าหมู่เพื่อนเพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่ได้มาแจ้งข่าวลงข่าวดีได้บ่ลูกหล่ะมีอยู่บ่
และพอเตียงบอกว่าเรา ต่อไปมาให้ใส่
โอ้ยดีดีดีโอ้ยดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ้าลูกหลานนี่ไม่ให้เอ้ยสมบูรณ์แน่อ่าเป็นไงปลูกผักปลูกมีเฮาฮอดใส่แล้วแม่
ยังไม่ทันได้ปลูกเด้บ่มีน้ำ
ขุดขุมไว้ซื้อบ่
โดย
น้ำนั่นเออเฮาคือลืมถามเจ้ามันเฮ็ดได้หรือบ่น้ำน่ะ
ได้แล้ว
ทางมาเฮ็ดให้
สร้างสร้างเพิ่นมาเฮ็ด
อ๋อ สร้างนี่บ่
โดย
เออขอบคุญขอบคุณเพิ่นแล้วบ่ลูก
โดย
ทางพ่อลุงมาเฮ็ดให้
โดย
อ่า ลุงได้ยินว่าพ่อ
อย่างมาเบิดเลย
พ่อคิดค่าคอจะรอจะรออยู่สิไปหาสร้างใส่เด้มาเฮ็ดให้เพราะว่า
พอดีพอเตียงมาบัดนี้
เออเพิ่นเลยอันว่าหาทางทีมงานพ่อตามาเฮ็ดให้
โดย โดย
ย่วมง่ายกว่าเก่าบ่แม่
โดยแต่พืชพืชแต่มันสูบง่าย
ก็ มันมันพืชอยู่แต่ว่าน้ำมันสุกง่าย
ยกขึ้นแล้วมันยกลง
มันสูบง่ายมันออกไว
โดย
ว่าง่ายมันเพิ่นเฮ็ด
ออกลาย
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้อันว่าเปลี่ยนหยังอยู่บ่แม่
เป็นอย่างมันพลอยพลอยมันเด้อันรุด
อ๋อเปลี่ยนพลอยมันพลอยรุด
พลอยมันขาด
พลอยขาดเออ
จีกออก
พลอยขาดเอาตัวนี้แหละพลอยอัน
โดยโดยแล้วอ่าซื้อพลอยมาใหม่
โดยแล้วเอาของประเพ
เอาของยายเซน
เอาของของประเภทมาใส่
นในเพน
โดย
โดย
เอาของประเภทน่ะโยมดีของประเภทน่ะ
โดย
เออโดยโดยเพราะว่า
บัดนี้ป้าป้าป้าอันทออันแบบสูบมันบ่ได้มันมันสัตว์กันเลย
ได้ไปเบิ่งเฮือนเอ้ยเอ้ยปูปลาอยู่บ่
บ่ได้ไปมีแต่แนม
บ่ได้ไปซ้ำ
โดย
เบิ่ง
เออ โดยงามอยู่บ่ลูก
งาม
งามบ่
โดย
อ่าอยากได้บ่
อยากได้
เออ อยากได้ก็เฮ็ดได้ได้ฉบับนี้นะ ไปหาทำงาน
โดย
<laughs> ปลูกผักปลูกมีเอา
โดย
<laughs> ฮะพี่น้องเอ้ยคอยเป็นคอยไปเนาะพี่เนาะโอ้ยเนาะพี่น้องอ่าจากสดจากซอยทางน้องๆเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันบ่มีผู้ชดผู้ซอยก็อยู่ไปก่อนเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าตู้กับข้าวกับน้ำก็โอ้
พอเตียงซื้อมาให้อันนี้
อันนี้อันห้องนี่บ่
ห้อง
โดย
เอออันห้องนี่แต่บ่ต้องเอาน้ำใส่เด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าน้ำนี่บ่ต้องเอาใส่เอาเกลือใส่ก็ได้เกลือเอาเกลือใส่คันว่าบ่นั่นก็ได้
โดย
อ่าโอเคอยู่บ่แม่มองอยู่มองเช้า
โอเค
อ่า โอเคอยู่บ่ล่ะ
โอเค บอกโอเค แต่ว่าเราอยากถมในแถวนี้นะ
เอ
ถมเอาดินมาถม
ออย่าทมนี่บ่
โดย
ถั่ว
มันอ่างมันน้ำท่วมโดย
น้ำ น้ำอ่าง ว่าง่ายว่า อยากได้ดินไม่ใช่จักสองรถนี่เนาะน้องล่ะเนาะ
โดย
อ่าดินจะได้แบบว่าหม่องใดบ่แม่นว่าสองรถดอกพี่น้องไอ้หม่องใดที่มันลุบมันโกนนี่
มาถมทางหน้านำ
อ่ามีหม่องใดแน่ที่แบบว่ามันมันถ่วมมันถ่วมมันนี่นะแม่ เออทั้งทั้งไม้นี่บ่
โดย
นี่ก็สำคัญนะพี่น้องไอ้ฮอดยามฝนมานี่อยู่บ่ได้เด้พี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า ตัวนี้นี่มันต้องอ่า ได้ ถมอะไรพี่น้องเนาะมองที่ใดมันค่อยมันนู้นน่ะว่าอ่าตัวนี้เขาต้องถมว่าง่ายถมในรถเกตเอาเนาะแม่เนาะบ่เกตเขาก็ซะเอาก็ได้นะเฮาว่าเนาะเพิ่นมาเทลงเนี่ยซะเอาสินะพี่น้อง
โดย น้ำมันอ่างในแถวนี้
น้ำอ่างพี่น้องเอ้ย
โดย
ป๊าดโตไรเบี้ยยังแม่มาบัดที่นี่
หลายอย่างได้สองสามอย่าง
มักหุ่งมักเขือ และก็มักพริก
ไผไผไผซื้อมานี่นะ
พอจัน
โอ้ ได้เบี้ยมังหุงมักอันนี้มา
โดย
โดยโดย อ่า
กับอันนี้ยังแน่อันนี้บัวหดน้ำ
บัวบ่
โดยสามอันต้นสองนะ
โดย เอ อโดยโดย นี่แหละเนาะเพียงเนาะนี่ก็คือ
โดย
อ่าทางครอบครัวเพิ่นน้องสุโบเพิ่น
หากขุดขุมของใดนี่
อาจจะขุดขุมสิลงสิลงให้มันลงเป็นแถวไปเลยแม่เอ้ย
โดย
ลงไป
เบอร์อื่นอยากเขาหน่อยว่าเบอร์อื่นเอาลง
โดยบืนลงไปเลย
เบอร์อื่นพัง
สิลงยามมื้ออื่นเช้าบ่แม่
โดย
เออ
พอน้อยสิลุกแต่เช้ามาถมลุกแต่เด็กพูนละ
พระเจ้าก็ ตอนเช้าเป็นบ่แล้วง่ายดอก
โดย
ตอนแรกแน่ยัง
เออโดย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 พอเตียงเพิ่นสิเอาไฟฟ้ามาเข้าให้
โดย
เออโดยโดย อ่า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 โดย เอาพี่น้องเอ้ย อ่า ปาโตเนาะคันได้เต็มเบิดนี่ก็โอ้ยซ้ำสิ ปลูกซ้ำสิขายพี่น้อง
โดย
อ่า มากห้าพัน สิบพันก็พอได้แก้ไปอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะแม่เนาะ อันนี้ก็คือ ทางหลังบ้านพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า คันเฮือนน้องสมโอนี่คันมีงบประมาณนี่ สำหรับลุงนะพี่น้องอยากแบบว่า สิบ่ตั้งแบบคืออันนี้แหละคันตั้งให้ห้องน้ำอยู่อยู่ติดกับเพื่อนคือน้องปูปลานี่มันมันจ้อเวลานั้นน่ะ กับเฮ็ดห้องน้ำพิษพ่อมอะไรคือน้องปูปลาฮะ กับอีกอย่างกับมันมันแบบว่า คันเอายับออกมาข้างนอกอีกอันข้างหน้าอีกน้อยนึงก็สิงามอยู่ว่าเบิ่งข้างข้างสิงามเลยพี่น้องเบิ่งข้างข้างสิ เพราะว่า อ่าคันเฮาไปเบิ่งข้างหน้าบัด มันพื้นที่มันมัน ทางมันบ่ไกลนะเนาะแม่เนาะทางมันจ้อพี่น้องเอ้ยเฮือนน่ะงามแต่ว่าทางมันจ้อแต่ว่าเฮ็ดแล้วเบิดนี่โอเคเลยแหละงามเลยแหละพี่น้องเฮือนน้องปูปลา
โดย
หลังใหญ่พี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าที่น้องปูปลานี่ก็สิ บ่กว้างส่ำของอันน้องสมโอกับน้องหลอดเพราะว่าอันนี้มันเป็นสองตอนใหญ่ตอนนั้นมันเป็นตอนเดียว
โดย โดย
คือว่าหั่นเนาะตอนนั้นก็ได้มากันอ่า ลุงก็เก็บเงินเพื่อสิได้มาสำนั้นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่าย
โดย
อ่ามื้ออื่นพ่อนั่นว่าสิแล่นขึ้นไปหาปูนเฮาสิแล่นขึ้นไปทางบ้าน นาแพกแม่เอ้ย
โดย
อ่าทางเฮือนน้องเบิ้น ทางอีหล่าเพิ่นพุ่นก็เฮาก็เฮ็ดสร้างมาแต่โดนแหละบัดปฏิบัติ อ่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่สุดบ่ซอยเข้ามาหั่นน่ะเฮาก็บ่มีกำลังสิซอยเฮาก็ได้
โดย
บัดนี้เฮาก็เลยอันว่า อ่า ไปเยี่ยมไปยามน้องมื้อนี้ก็เลยเห็นผู้ใหญ่เพิ่นบ่สุดบ่ซอยเห็นน้องไป รับจ้างตัดอ้อยตัดหยังอยู่บ้านหนองพุงพุ่นได้เงินมาแล้วก็เก็บเงินซื้อบล็อกซื้อนั่นซื้อนี่กอยกอไปเล็กๆน้อยๆไปดูต้นซาดนางก็เลยเอ้าว่ะ เดี๋ยวอ้ายสิซอยคาบล็อกเจ้าซาน้องไว้จักพันก้อนว่ะ
โดย
เพราะมันจำเป็นเด้มันขมังได้แม่
โดย
โดย
คันเฮ็ดแล้วจังยังบ่แล้วจักเทื่อมันก็จังใดอยู่เฮาก็ได้ดูต้นลูกดูตานดูต้นยาหลาน
โดย
ดูต้นลูกต้นหลานเลยก็เลยเอ้าซั่นอีหล่าเอ้ยว่าอ่าลุงสิซอยเจ้าเด้อลูกเด้อว่าเพราะว่าซอยได้ส่ำที่เฮาซอยหั่นแหละเฮาก็บ่มีคือกันแม่เอ้ย
โดย
เฮาก็ทุกข์ก็ยากกันแล้ว บ่แม่นว่าทุกข์บ่ยากหรอกพี่น้องว่า อ่าพอมีอยู่มีกินอยู่หั่นแหละว่าง่ายถือว่าบ่ร่ำบ่รวยนะ พอถึงว่าเวลาขาดก็ขาดคือกันเงินในกระเป๋าก็ได้ เนี่ยตอนนี้นี่คือลุงเนี่ยพี่น้องไงบ่อยากกล้ารับปากลูกหลานว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คันผู้ใหญ่เพิ่นเออให้ซอยว่าเป็นสะพานบุญให้แน่เด้อเฮิมเด้อนู่นนี่นั่นซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ลุงเป็นสะพานบุญให้ได้พี่น้องเนาะ
โดย โดย
คันว่าเป็นสะพานบุญให้แล้วตั้งสงตั้งเสาขึ้นโค้งขึ้นคานแล้วโดยโดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
คันว่าเพิ่นสดเพิ่นซอยขึ้นมาแล้วก็อยากให้มันแล้วมันทั่วนะแม่เฮ็ดหยังก็ตามแต่คือน้องปูปลาตอนแรกเขาก็อู้ใจหลายเพราะว่าอาย่านมันบ่แล้วย่านมันบ่ทั่วนี่แหละอันนี้บัดที่นี่มันขึ้นได้ประมาณนี้คือว่าครึ่งเลยนะแม่เนาะ
โดย
โดย
ครึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ยดีว่านี่ถือว่าอยากอยากอยากอ่าบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดสิบแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบล็อกอหย่างซี่ก็อ่ามันบ่บ่พอกับเรือบ่หลายพี่น้องว่าง่ายๆซะก็ถือว่าอุ่นใจไปแล้วเฮือนน้องปูปลาแต่เฮือนทั้งเฮือนน้องเบิ้ลพุ่นก็โอ้ยเฮาจักสิว่าแนวใดเฮาก็เลยดูตนชาติน้องเพิ่นก็เลยเอาเงินในกระเป๋าตัวเองอ่าบล็อกซุมื้อนี่ก็ก้อนนึงก็ สามพันแปด พันก้อนมันก็สามล้านแปดเนาะแม่เนาะ
โดย
เฮาก็บิแบ่งออกไปเฮ็ดได้ได้ซั่นมันจำเป็นเนี่ยมันขมังแหละสดซอยได้ก็ซ้ำสิสดซอยคือน้องส้มโอนี่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่าเออเฮ้ยเมยเอื้อยซอยค่าบล็อกเลยพันก้อนหรือว่าอ่าบ่แม่นพันก้อนหรือว่าเอามันพอรถเฮือนสิทำได้นี่
โดย
แบบนั้นเฮาเป็นสะพานบุญให้ได้แบบเอามาเป็นพันก้อนเนาะสมมุติว่าบ่แม่นพันก้อนพี่น้องสมมุติเฮือนนี่ใช้ประมาณสัก
โดย
สองพัน ซะเฮามาวางได้ สองพัน ก้อนเสา มาวางที่อันที่อันแหละจังตั้งขึ้นบัดนี้เนาะแม่เนาะ
โดย โดย
คันว่าแบบว่ามาตั้งมีเงินซำนี้นะมาตั้งแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขึ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยบางเทื่อแหละอย่ามันขมังขมังมองได้แบบว่าเพิ่นบ่ซอยแหละมันบ่แล้วสินะแม่
โดย
เฮาก็เห็นตัวอย่างคือเฮือนน้องเบิ้ลมาแล้วหั่นนะคันพี่น้องอยากสดอยากซอยนี่พี่น้องเนาะอยู่เฮือนน้องเบิ้ลพี่น้องหลายคนที่เอาใจซอยน้องเพิ่นก็หลายคู่หลายคนที่เพิ่นอยากให้เฮือนน้องเบิ้ลแล้วเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากให้มันแล้วมันทั่วหั่นแหละแต่ว่าลุงโดยเฉพาะปัญญาของลุงเองหรือว่าความสามารถของลุงเองก็ได้แต่ซ้ำที่ได้นะเพิ่นเนาะซอยก็ซ้ำที่ซอยพี่น้องเอ้ยคือลุงก็อยากออกบล็อกให้น้องเพิ่นพันก้อนถ้าผู้ใดดูตนชาติทางน้องเบิ้ลเพิ่นก็อ่าสดซอยเข้ามาเนาะแม่เนาะคือแบบ
โดย
สิได้น้องสมโอสิได้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อพี่น้องอ้าวให้เห็นน้องสมโอจากอ่ายังบ่มีอ่าเฮือนหลังอ่าพออยู่พอเซาซำน้องปูปลาวาสนาหรือว่าซำไอ้เพ็ญนี่ก็อยากซื้อเสาบ่พี่น้องอยากซื้อแห่ซื้อทรายซื้อปูนซื้ออิฐบล็อกซื้อวงกบอิหยังเข้ามาได้เบิดพี่น้องเอ้ยซ่องไหนก็ได้เนาะอันนี้ก็ดุงยินดีพี่น้องบ่ได้ห่วงได้ห้ามใครอยากอ่าเข้ามาสดซอยกันได้เบิดพี่น้องเนาะอ่ายกตัวอย่างคือเฮือนน้องเบิ้ลซะพี่น้องเนาะคันได้มาแหละครับบ่เพียงว่าพอแล้วเฮ็ดขึ้นมาซื่อแล้วอ่าลุงก็ถามความรู้สึกของทางเพิ่นน่ะนะแม่แบบเพิ่นเห็นหน้าลุงเข้าไปนี่เห็นหน้าเฮาเข้าไปนี่เพิ่นต้องดีใจแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นคิดว่าเฮาต้องมาแจ้งเพิ่นว่ามีข่าวดีโน่นนี่นั่นแล้วเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
แต่เข้าไปแล้วเฮาเฮามันบ่มีแนวแจ้งมันผิดหวังนะแม่แบบว่า
โดย
เฮือนก็ตึงยังอยู่แบบฮะยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นะแบบผู้เฮาเข้าไปนี่เฮาก็อยากละอายใจเนาะแบบเข้าไปโดยที่เฮาบ่มีนี้อ่าแนวมาแจ้งเพิ่นน่ะนะแบบว่าอ่าเฮือนคันเฮือนบ่ตั้งบ่หยังเฮาก็บ่ว่าดอกเฮือนตั้งเรียบร้อยเลยเฮือนมุงหลังคงหลังคาเรียบร้อยเลยนะพี่น้องแบบว่าคือเฮือนน้องเบิ้ลนี่ก็นี่เบิดแหละแล้วก็น้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นหาขายหยังได้เพิ่นก็มาโฮมซื้ออิฐบล็อกซื้ออ่าซีมังซื้อเอ่อเด็กที่นั่นที่นี่เพิ่นก็ต่อเติมไปนะแม่
โดย
แบบนั้นคือเขาบ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นบ่ได้รอเอาแต่น้ำผู้ใหญ่เนาะแม่เนาะ
โดย
คนแบบนี้ต้องเห็นตกเห็นใจอยากซอยเนาะ
โดย
เฮาก็เลยโอ้ยน้องเอ้ยคันซั่นบ่เหนือบาปกลัวแรงซะอ้ายก็สิบิสิแบ่งซอยเจ้าซะน้องเอ้ยว่ะเฮาก็ซอยได้ส่ำที่เฮาซอยมื้ออื่นเฮาสิไปสั่งรีบล็อกให้เพิ่นอ่า
โดย
พันก้อนว่ะเฮ็ดได้ซะมาค่ำๆนี่เด้อลูกเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าเจ้าก็ปลูกไป
โดย
เวียกหน้าที่ไผหน้าที่มัน
โดย โดย
แม่นบ่ล่ะ
โดย
แนวกินแนวอยู่พ่ออยู่พ่อกินอยู่บ่แม่
โดยเพิ่นเอามาให้เด้อ
โดย
โดยพ่ออยู่พ่อกินอยู่เนาะ
โดย
ก็
โดยว่าไงกะ
ปลากระป๋องแล้วก็เกลือแล้วก็ไข่แบ่งยายแม่
โดยแบ่งกันอยู่ใกล้ทัดกันฮักเพลงกัน
โดย
อ่าบางเทื่อก็คือน้องๆนี่บ่จำเป็นเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาห้ามเฮาห่วงบ่อยากให้เล่นนำกันดอกไปเล่นนำกันได้แต่ไปเล่นนำกันเรื่อยเลยมันสิผิดกัน
โดย โดย โดย
โดนๆไปนำกันไปเล่นนำกันมันฮักกัน
ทางลูกเพิ่นเพิ่น
โดย
อ่า
โดยแม่
คันไปเล่นนำกันตลอดเนี่ยมันมันเดี๋ยวก็มีหรอกเนี่ยมันมันผิดใจกันนะ
โดย
เดี๋ยวมันเกิดสิว่ามันเดี๋ยวตะข้องไอ้กูอ้ายนู่นนี่นั่นอีกนี่ใครแน่อยู่ไผอยู่มัน
โดย
พอเวลาเล่นกับไปเล่น
โดย
มีบุญมีงานเอ้าชวนกันไปไปตลาดตะลีไปเอ้ยปูปลาพาเขาไปนู่นนี่ไป
โดย
เนาะแม่เนาะไปเวียกเป็นงานคันว่าต่างคนนี่ยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังนี่พ่อสิบอกตื่นเช้ามาหลานหยวมน้ำ
โดย
ย่าเป็นผู้ฮดย่าเป็นผู้ปลูกหลานเป็นผู้ฮด
โดย
เฮ็ดหยังก็ตามแต่ต้องซอยคันว่าเฮาให้ผู้หนึ่งผู้เดียวเฮ็ดมันบ่ประสบความสำเร็จได้ลูกละ
โดย โดย
อันนี้คือชดซอยกันเนาะ
โดย
คันว่าจะปะแต่ให้ย่าเฮ็ดผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าลูกหลาน
แล้วก็เมื่อยแล้วก็เฒ่าเลยเด้
โดยลูกหลานก็ต้องซอยอ่าคืออาวเจ้าสิเพิ่นบ่ปากบ่เว้าเพิ่นก็เมื่อยนะฮะบ่เห็นหม้อไม่งอดตอดเรามื้อนั้นก็แล้วเราเห็นอยู่บ่อ่าเมื่อยนะหั่นบ่แม่นว่า
โดย
เดี๋ยวคำ
บ่เมื่อยนะฮะ
คำก็บ่เท่าจะเสือเนาะ
โดย
ช่ำนี้แหละ
คิดฮอดพ่ออยู่บ่ถามไม่ดี
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่เนาะ
ปู
โดย
เอ
ปลาแห้งคักแล้วปูปลาน่ะ
อ โอ้ยผู้ป้าถามหาได้เลยเด้อเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าเพิ่นจังไดนะพี่น้องแบบว่าคือทางอ่าครอบครัวเฮือนในเพิ่นเนาะเราก็แบบว่าไงว่าเรามีมื้อนี้ได้กับพี่น้องก็ย้อนว่าย้อนทีมงานและย้อนลุงนี่แหละว่าง่ายซะ
โดย
จุดกำเนิดก็ได้ที่แบบว่าดึงเอื้อยแล้วขึ้นมาให้หลุดพ้นจากหุบเขาหุบเหวนะแม่เจ้ายังบ่เคยเห็นในตอนหม่องเก่าเราอยู่ตะกี้นะอยู่ห้วยนะแม่แบบอยู่ห้วยยามฝนตกมาแบบนี้น้ำไหลลงมา
โดย เอ
โหลงมาบัดนี้โอ้ยลูกตนซาดลูกหลานเปียกขี้ตมขี้เพียงแข้งกลางคาพี่
นั่นแหละอันถามถามน้องปูปลาเฮ็ดเฮ็ดได้จังไปเจอกับเพิ่นว่า เราไปขายถ่าน
หน่อย
ขายถ่านแล้วเพิ่นลงมาสัมภาษณ์ข่อยเพิ่นว่าโอเค
ขนาดละเฮ็ด
ไวขนาด
อืมเพิ่นมาตอนบ่ายเมื่อวานนี่
โดย
อ๋อ โดยโดย ว่าง่ายๆก็คืออันว่า ทางทีมงานพ่อตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นถาดตะปูสิได้คำเพิ่นบ่ถาดตะปูเพิ่นเฮงไว้กว่านี้
โดย
อ่าทางฝั่งนี้นี่ สิเฮ็ดประตูสามบานแล้วก็บานหนึงเฮ็ดห้องหนึงอ่านี่ถ้าเบิ่งมันแล้วพุ่นเด้เนาะแม่เนาะงามบ่งามก็ถ้าเบิ่งตอนมันแล้วเนาะ
โดยโดยงามแนมมันก็งามอยู่แล้ว
โดยงามบ่แม่จะ
โดย
เบิ่งกับว่าไงโอเคเนาะ
แนมแนมแจงข้างอันหลังคานี่ก็ยังงามอยู่แล้ว
โดย ว่าไงก็อ่างามพี่น้องเอ้ยลุงยังมักเลยว่าอันนี้ เวลามันแล้วนี่ก็โอ้ยแต่บ้านเฮาบัดเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเฮ็ดหยังพี่น้องไว้ว่าเฮ็ดเฮือนหันหน้าไปทางตะเวนตก จังซี่ แต่ว่าเฮาสำหรับเฮาเฮา เฮาบ่เกี่ยวนะว่ะเกี่ยวบ่แม่
จังว่าหั่นแหละ เบิ่งหมู่นั่นหั่นแหละหมู่เฮ็ดนั่น
ส่วนหลายหมู่ก็สิหันหน้าไปทางแบบนี้แหละก็หันหน้ามาซี่ๆสิแหละส่วนหลายนะ แต่ว่า คันว่าเฮาที่ดินเฮาแบบนั้นเฮาหันหน้าลงมาพี่หันหน้าเข้าไปซี่ใส่กันก็บ่เป็นหยังมันเป็นซอยเด้คืออ่าทางทางชุบเจ้านี่ชุบเจ้าหันหน้าออกไปซี่เพื่อนก็หันหน้ามาซี่มันก็บ่เป็นหยังหันหน้ามันหันหน้าใส่กัน เพราะว่ามันมีทางออกทางนี้เด้
โดย
หันออกทางนี้คันจะบ่อยากเฮ็ดทางนี้ก็หันหน้าไปพี่ทางเฮือนน้องปูปลาพี่
โดย
ทางพี่ บ่ใช่ปัญหาดอกเรื่องเฮ็ดน่ะมันมีเงินเฮ็ดบ่แหละเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าอยู่แบบใดก็อยู่ได้เนาะ
โดย
ข้อไก่บ่ได้มีบ่สมโอ
ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่มี
เอ
ยังบ่ได้ไปม้างตูบ
อ แม่นนะอ๋อตูบพี่น้องเอ้ยว่าถึงตูบกับ อ่าลุงกลับลงมาแหละพ่อกลับลงมาก็ยังบ่ทันได้ไปมั่งนะเพราะว่าบืนสิแล่นไปซื้อนั่นให้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
เอาตัวเวียกตัวที่มันจำเป็นก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันแล้วตัวมันจำเป็นก่อนตัวนี้คือว่า
โดย
อ่าตูบแม่แล้วนี่เดี๋ยวจะมื้อใดก็ไปมั่งก็ได้ดอกเพราะว่าอยู่นี่มันมีอยู่อยู่
โดย
เนาะแม่เนาะ
โดย
เอาตัวนั้นนี่บ่เป็นห่วงมันปานใดดอกเอาตัวที่คนที่เพิ่นบ่มีอยู่เพิ่นพี่น้องคือน้องเบิ้ลนี่ ฝนตกมื้อนี้นะเฮายังเป็นห่วงน้องเพิ่นอยู่ป๊อ
นี่ก็ยังหัวเลยนี่ก็ได้ทั้งพระอีกบัดนี้
ด เนาะ พระอยู่บ่แม่
โดย
พระมาฟังนี่บ่
โดย ว่าสิเอาอันผ้าอันผ้าบัดนี่ลงมาจังซี่หน่อยนึงว่า
พระ หน่อย บ่อันเอามาแล้วเฮาก็สินะแม่เฮาว่านะเอามาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดกระเทิบเข้านี่มาตอกมานี้
โดย
ตอกมานี้บ่ให้มันสาดเข้าไปเด้
โดย
แม่นแล้วว่ะ
โดยเปียกเบิด
อ่า โดยเพราะว่าทางนี้เนี่ยว่าเฮ็ดตู้กับเขาคันเฮ็ดประตูออกมาทางนี้มันก็บ่ได้คือเก่าพี่น้อง
โดย
แม่นบ่ล่ะเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ด
โดย
เฮ็ดกระเทิบมาฝั่งนี้เนาะแม่เนาะ
โดยเอามาจังซี่มันเย็นเลย
โดยเฮ็ดกระเทิบออกมาสิเฮ็ดกระเทิบออกมาสิพี่น้องเอ้ย
ฝนตกบ่เว้นนี่ป๊อแห้งขนาดจนว่าพอยาวจนว่าเขาไปลบนำ
เออ
ลบพุ่นแล้วไฟ
แห้ง
โดยโดย
นอนอยู่ในพุ่นแล้ว
ขนาด
มุกปลานะอุ่นนี่แล้วลูกเด้อ
โดย
โดย
โดยมุกปลาอุ่นน้ำ อ่าลุงซื้ออันว่าอันนี้พี่น้องเอ้ยลุงก็ ซื้อไข่ลูกมาให้ เอาพี่น้องเนาะฝากแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลุงเป็นห่วงอยู่คือทางน้องเบิ้ลพี่น้องเนาะ ทางอีหลาสมโอนี่ก็ เฮาบ่ทันได้ตั้งตัวนี้ก็ยังว่าสบายใจอยู่ตัวนี้เฮือนชานบ่ทันได้ตั้งเนาะแม่เนาะ
โดย
แต่ตัวพุ่นมันตั้งแล้วนะอยากฝากตัวนั้นให้มันเป็นสิ้นเป็นอันเป็นอ่าอย่างน้อยๆก็ให้น้องเพิ่น
โดย โดย
อ่าก่อขึ้นเรียบร้อยเนาะพี่เนาะอาจสิได้ใส่บานประตูแล้วก็อาจสิ อ่าได้เทพื้นให้ขึ้นอยู่ให้มันอยู่นอนกินอิ่มนอนอุ่นก่อนนะเนาะแม่เนาะ
โดย
เอาง่ายๆซะ อ่าฝากพี่ฝากน้องในทั้งน้องสมโอเพิ่นเนาะพี่เนาะลุงก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลายเลยเด้พี่น้องเอ้ยว่าลุงปะลุงถิ่มเพิ่นโอ้ยไผสิปะสิถิ่มลงเนาะแม่เนาะเจ้าว่าบ่
โดย
เข้าไปแต่ละมื้อเพิ่นก็แนมเบิ่งตาเฮาก็ฮู้แล้วว่าเพิ่นคิดหยังอยู่ว่าเพิ่นรอความหวังจากเฮาน่ะ
โดย
เจ้าว่าบ่ซั่นน่ะ
โดย
จักสิให้เฮาเว้าจังใดหั้นนะแบบคือสิได้สมมุติว่าตั้งเฮือนให้สมโอนี่ มาเลยเพิ่นปะเพิ่นถิ่มแล้ว ลุงเข้ามามื้อใดพ่อเข้ามามื้อใดเบิ่งหน้ามื้อใดสิมาแจ้งต่อเติมอีกเนาะแม่เนาะเจ้าว่าไว้ซั่นน่ะ
โดย
มันก็อยากมีความหวังแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
และคือเฮาเป็นสะพานบุญนี่ บางเทื่อน่ะ เฮาเข้าไปแบบโดยที่มันบ่มีหยังแล้วมันก็รู้สึกว่า จังใดนะพี่น้องแบบว่ามันมัน มันบอกบ่ถูกนะความรู้สึกเฮาเห็นคนที่เพิ่นรอคอยจากเฮาเนาะแม่เนาะ
โดย
ว่าง่ายแบบว่าคือไปหาน้องเบิ้ลมื้อนี้น่ะเฮานั้น บ่ให้แต่น้ำตาไหล มัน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 บ่รู้ว่าสิเว้าแนวใดหั้นนะว่ามัน มันบอกบ่ถูกเห็นหน้าเห็นหน้าหลานกับ อ่า หน้าน้องเขาแบบว่าเขาเขาเศร้านะครับ แต่เขาก็บ่ได้โทษเฮาเพราะว่าเขาก็เข้าใจอยู่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่มาหา
โดย โดย
เพิ่นบ่ได้ซอยหั้นน่ะ น้องเพิ่นก็บ่ได้โทษเฮาดอก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เฮาก็แจ้งว่าเออฉันก็บ่มีผู้ซอยเด้ออ่าอ่าลุงสิซอยซาบล็อกพันก้อนน้องหล่าเอ้ยว่าแต่เพิ่นก็มีรอยยิ้มขึ้นมาหน่อยนึงนะแม่แบบว่า ว่าไงก็คันมีบล็อกพันก้อนมันก็โอกาสคือเอเทือนมันสิก่อแล้วมันก็เป็นไปได้นะแม่เนาะ
โดย
แต่ที่นี่มันขาดแต่ปูนพี่น้องเนาะเฮทราย อ่า ปูนนี่ก็สำคัญเพื่อก่อขึ้นมาได้ต้องสาบตรงนู้นตรงนี้เนาะแม่เนาะ
โดย
เทฟงเทพื้นนี่พี่น้อง บ่มีปองเยี่ยมก็เข้าไปอยู่ก่อนก็ได้นะขึ้นไปอยู่ก่อนก็ได้ดอกเขาว่านะหาแนวกั้นแนวคั่นเอาก็ได้ดอกเนาะแม่เนาะปองเยี่ยมนี่
ผ่ากลางนี่
ฮะ
เอาผ่ากลางขัน
หน่อย ผ่าวัดผ่าหยังกั้นก็ได้นะหาแนวตีไว้ก็ได้ดอกว่าตัวนั้นน่ะมันอยู่ตามที่เขาจำเป็นนั่นแหละ
โดย
คันสิอยู่เฮือนตัวเก่ามันลมพัดตีมามุนเมื่อแหละ เซพังเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือสมโอกันนี่แหละพี่น้องเนาะคือสมโอนี่ก็คันมีทางไหนเข้ามาพี่น้องเอ้ย มาสดมาซอยน้องเพิ่นซอยกันซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาก็เป็นสิ่งที่ดี ฮ่าโธ่เมื่อยยังบ่ได้เข้าเฮือนซ้ำ
โดย
จักซ้ำใด ความหักความแพง
โดย
มาแต่เซโปนลูกเต้ายังบ่เข้าหอมแก้มซ้ำแลนมาพี่เบิ่งแหน่น่ะ อ่า
เมื่อวานนี้ไปสุกน้ำสามคนพากันไป
หน่อย ยันลูกยันเต้ายันลูกยันหลานบ่ได้เอ่อ มีแนวอยากแนวกินพี่น้องเอ้ย
รีสั่งมาแต่เอาเอาน้ำไปให้ยายด้วยว่ะไปยืมน้ำยายเด้
อ่า หน่อยเออแม่มื้ออื่นเฮาอาจสิแล่นมาแต่เช้าเพราะว่าเฮา มาซื้อน้ำให้ทางสร้างเพิ่นบ่มีน้ำกิน
โดย พอดีเตงก็ไปซื้อน้ำซองตุกวันนี้ก็เอาไปให้เพิ่นตุกหนึ่งบาท
เออเอ้าแม่แม่ไปซื้อแม่ไปซื้อใช่
ย่าง
ย่าง
เอาแม่คือบ่ยืมล้อ
ยุกสุกสุกล่อสุกล่อไป
ยืมล้อเลย
ไกลกกตาลไปอีก
เออ กายกุกตาลพุ่นมาบ่ลูก
โดย
โดย
เออ
ให้เอื้อยขึ้นให้ขน้อย
เนาะ มื้อหน้าคันว่ามันมันเบิดแล้วอ่า บอกเฮาฝากเฮาไปซื้อมาก็ได้แม่แต่ว่า
โดย หมดแล้วมื้ออื่นยันบ่มีกินอยู่
โดยบืนคันมันเบิดก็
หมด
อ่าถ้าพุ่นบ่
โดยทั้งพุ่น
บ่มีแล้วเพิ่นจมแล้ว
บ่เออของน้ำตุกเดียวเลยคนคนละตุกเดียวกับเพิ่น
โดย โดย เอาบืนเฮาสิเอาคนไปเบิดเลยตัวใดที่มันเหลือเนี่ยตัวนี้มันมีกับเอาคนไปซื้อเบิดเลย
โดย
เอาไปบดเดียวเลยโอเคฉันแม่เฮาเมื่อเด้อเด้อลูกเด้อเมื่อเด้อเด้อ
โดยสบายดีบ๊ายบาย
โดยสบายดีเป็นได้บ่น้อยคิดฮอดข่อยอยู่บ่ คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดอยู่เนาะ
โดย
ไม่งอดบ่ได้ตอดอีกบ่ <laughs> กำลังเฮ็ดหยังกำลังนึ่งข้าวบ่นั่นน่ะ
อุ่นข้าวเย็นเช้านี่ว่าจะมาบัดนี้ฝนตกอีก
เอ อ ได้อย่างนี้นะแม่กินมื้อนี้น่ะ
อันเมียงวะ ปิ้งไก่กับอันหยัง
ชิ้นแห้ง
ชิ้นแห้งหมักแตง
ปิ้งไก่ซีนแห้งอันนี้อันว่าไข่ลูกกับหนึ่งมุกปลาเขาก็ได้
โดย โดย กินตัวนี้แหละก่อน
โดย
โดย
อืม กิน ใหญ่ๆไวๆ
โดย
เออ ซอยลุงแน่
โดย
<laughs> โอเคโอเคลูกหลานเอ้ย โดย โดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยน้องนี่นี่ก็ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมไปหาลูกเลยพี่น้องเนาะแดนมาพี่ก่อน ย้อนว่าลูกย้อนหลานอ่าฝนตกฟ้าลงสิเป็นได้ได้พี่น้องเอ้ยลุงก็มาพี่ก่อนเนาะพี่เนาะเอาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ฝากผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเอาบุญเอากุศลเนาะพี่น้องเนาะชดซอยทางอีหลาเบิ้นเพิ่นนำแน่พี่น้องเอ้ยทางน้องสมโอน้องปูปลา มาทางใดก็ได้เนาะพี่เนาะ เอา ลุงก็อยากให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นมีอยู่มีเศร้าน้ำเขาน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่เนาะพี่เนาะ เอาสำหรับที่ลุงไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดี อยู่ดีมีแห้งขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเนาะ